สวัสดีครับน้านะ พอดีผมไปเห็นรอกใน Shopee นะครับ ในราคา สามร้อย บาทผมเลยสั่งมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตรง ตรงปกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผม สภาพจะเป็นยังไง สามร้อย บาทนะครับ โอ้โห สวยอะครับ พอดีเป็นโปรโมชั่นนะครับ ปกติราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมได้มาในราคา สามร้อย บาทนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ นานาว่าไงครับกับรอกตัวนี้ ในราคา สามร้อย บาทนะครับ คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับนี่ ลื่น ลื่น ลื่นเลยทีเดียว ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองตีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองตีดูนะครับผม